สวัสดีครับชาวเดอะสเกมเมอร์ท่านหนึ่งกับผม gongza กันอีกแล้ววันนี้ท่านกันในเกม RainbowSix Siege ครับผมวันนี้ก็จะมาพูดถึง skin skin หนึ่งที่อยู่ในกิจกรรมของ Containment หรือว่า skin เอ่อประจำกิจกรรมนี้นั่นเองครับกิจกรรมล่าเอเลี่ยนของเรานั่นเองนะครับผมซึ่ง skin นี้นะครับก็สามารถเอ่อรับได้ซื้อได้ก็แล้วแต่ดวงนะซึ่งผมนี่คือดวงครับเปิดมาแล้วก็ได้มาจาก skin นี้ครับเซน Sentient Growth นะฮะได้ทั้ง skin แล้วก็ได้ในส่วนของ เอ่อในส่วนของอะไรนะ Equipment แล้วก็ในส่วนของที่ห้อยด้วยคือได้ครบทุกอย่างครับแม่เปิดจนได้ครบนะครับผม โอเคครับผมซึ่งเป็น skin ที่สวยมากครับแล้วเป็น skin ที่เป็น skin ปืนล่าเอเลี่ยนครับนักล่าเอเลี่ยนนั่นเองครับของเอ่อบริษัท React นะครับผมใน RainbowSix Siege Extraction นั่นเองครับผมโอเค ไปลุยเลยกันนะไม่พูดเยอะครับผม ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนโอเคผมเปิดซองหนึ่งอันอุตส่าห์ได้มา สีอะไรสักอันหนึ่งเพื่อนสีม่วงมา เออเป็นของเอดครับเทอร์โมพลาสติกไปเลยลุยครับ <laughs> เล่นฝั่งกันกันก่อนนะครับเล่นเป็นเอ้ยอารุณีดีกว่าอารุณีผมมี skin ด้วยนะครับแหม skin ครบ skin ครบ skin ตัวละครนะฮะ ใส่ครับอ่าฮ่ามาใส่ให้ครบใส่ให้ครบถ้วน ใส่แล้วครบถ้วนเรียบร้อยครับผมอ่าฮ่าดูดี ลุยกันดีกว่ามาครับง้อ ดูดีมีในส่วนของเรียกว่าไงอ่ะเป็นมีในส่วนของเหมือนเออเหมือนปรสิตเหมือนเอเลี่ยนครับที่ติดมาด้วยนะฮะ ซึ่งอารุณีนี่ผมก็มีในส่วนของ skin ด้วยนะครับอ๋อ skin เอเลี่ยนครบครับผมแหมเป็นหนึ่งตัวที่ผมคิดว่า skin สวยมากครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับชอบ skin ไหนที่สุดในกิจกรรมนี้ครับผมผมนี่อารุณีคือ the best นะครับผม เริ่มกันแล้วโอ้โหเพื่อนยิงกระดูเดือดเลือดพล่านแล้วเมื่อกี้ผมยิงเพื่อนมาหน่อยด้วยครับ เป็นคนดีจริงๆ โอเคฮะ เอาดู scope ดูกล้องก่อน สวยครับโอ้สองตัวตรงนี้ครับ ตายครับแม่เห็นพอดีฮะมุมนิดเดียว ตัวท้ายเล่นโดนเลยครับ โอเคเพื่อนเราต่างนู้นนะฮะ สวยครับโอ้โหต้องทำอะไรเลยได้ตั้งตัวหนึ่ง <laughs> โอ้ยผมมาลุยกันต่อในด่านวิลล่าครับเล่นอะไรดีเจเกอร์ไงอ่าฮะเจเกอร์ skin ครบลุย มาครับแม่ เจเกอร์ครับอันนี้เล่นเป็นคนบ้างครับ <laughs> เจเกอร์ในโหมดนี้เป็นเอเลี่ยนนะฮะอ่าฮะ วาง ฮึบชึบโอเคโอเค ฮึบวางที่ห้องรูปปั้นครับกันไว้กันไว้เดี๋ยวมีเผื่อมีคน ยิงเข้ามา ไม่ได้ยิงดิโยนระเบิดเข้ามา Forest โอ้มีโล่ว่ะ ใครจะวิ่งไวกว่ากันเพื่อนมา มาเลยเพื่อน ก็มาดิก็มาดิครับ จะยิงจนจะเปิดรูให้แล้วเนี่ย โอ้ยสวยเพื่อนแม่
Op four, last operator standing.
ต้องให้เพื่อน จัดการให้ฮะเจอโล่ ตัวสุดท้ายแล้วเพื่อน สวยครับ ไม่ทำเลยเลยฮะโอ้โหไง
Op four eliminated. Mission successful.
คนเรียกว่าหยิบหยิบ skin มาคือไม่ต้องทำอะไรเลยฮะปล่อยเพื่อนยิง <laughs> มาลุยต่อ Reinforce the wall ผมเชื่อว่าเพื่อนเราจะต้องให้โอกาสผมได้ยิงบ้างนะครับผม <laughs> ยังไม่ได้ยิงเลยโอเคครับวางในส่วนของ
Ready to engage.
เอ ดี เอส ไว้ก่อนฮะไม่ต้องโยนเข้ามา พวกนายไม่มีสิทธิ์โยนเข้ามาแล้วโอ้โหเพื่อนเก็บไปหนึ่งคนครับผม เพื่อนเราจะได้ยิงบ้างไหมเนี่ยเพื่อน มาบันไดแล้วปะเนี่ย บ้าเอ้ย
This one might be close to the door.
เปลี่ยนฝั่งนะครับผมยิงไม่โดนเลยเมื่อกี้ยิงอะไรก็ไม่รู้ ตายครับตัวหนึ่ง
One more, uh, Jaeger.
โอ้ยมันเข้าอีกห้องหนึ่งอ่ะ น่าจะไม่ใช่ตัวที่ผมยิงตัวแรกปะตัวนี้
Friendly, last operator standing.
หรือเปล่าฮะ เจมินายพังไปแล้ว เพื่อนเยน่าน่าจะ โดนผมยิงอยู่แหละ
Fifteen seconds left.
เออเออเอาแล้วเว้ยเอาแล้ว เว้ย
Time expires in ten seconds.
สู้เพื่อนต้องสู้มัน มันเข้าได้ทางเดียวละ
Five seconds left.
ทางเดียวเท่านั้นครับ ไม่เข้าแล้วผมว่าเออ
You're out of time.
กลัวเฉยเลยย่ามาลุยกันต่อครับกับฝั่งบุกเราเล่นเป็นอะไรดี บักไหมอ่าฮะบักบักโอเค เป็น skin เป็น skin อ่าฮะแล้วก็ใส่เป็น elite ด้วยฮะโอ้โหโคตรเท่ <laughs> ไปครับอ่าฮะ let's go let's go
The defuser is now secured.
เป็นห้องชั้นหนึ่งใช่ไหมฮะใช่ครับ เป็นตัวอยู่ basement นะฮะ ตายครับ โอ้ยไปโดนหัวโทษทีเพื่อน อ่า ถอยก่อนนี่ไงเปิดตรงนี้แล้วกันนะ โอเค
The defuser
สวยครับเปิดละ
One op four remaining.
โอ๊ยได้ยินเสียงครับเมื่อกี้เล็ง
Like it was inside, inside.
ไม่ทัน บ้าเอ้ยเพื่อน นายต้อง plant ให้เรา พาเราชนะหน่อยครับเพื่อน plant ไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงแล้วนะแต่แบบเล็งไม่ทันครับแม่ น่าจะอ้อมแล้วล่ะฮะ อ้อมไหมฮะ วางใส่หน้าไปเลยครับ น่าจะมาทางนี้แหละฮะ โอ้โหเกือบครับแต่ได้ครับผมแม่ <laughs> ไม่ได้ยิงเลยครับแม่วันนี้ไม่เป็นไรครับเรียกว่าเอา skin มาโชว์ครับผม <laughs> ไง skin bug อย่างเท่นะครับ <laughs> skin bug มาแต่ปืนนี่เป็นไปไล่เลี่ยนนะครับทุกคนดูดีครับผมมาเปลี่ยนด่านเล่นครับสถานทูตครับผมลุยอันนี้ใส่อันปืนพกเลยครับงอดูดี โอเคลุยครับเอ่ออีกอันหนึ่งรู้ไว้ไหนเลยครับ อันวางนี่แล้วกัน อ้าว โอเค ไม่ได้ตั้งใจเพื่อนเมื่อกี้ <laughs> ยิงเข้าไปเฉยเห็นเห็นเคาะมาเลยยิงตายเฉยเลยอ่ะ มีตัวเปิดตรงนี้มา ตายครับเอ้าโดนหัวได้ไงวะน่ะ
Op four, last stop standing.
ตัวท้ายอยู่ไหนเอ่ย นั่นไหนครับเพื่อน สวยครับ แหมเมื่อกี้ยิงโดยเห็นแต่ขาครับแหมโอเค
Op four eliminated. Successful.
เรียกว่าให้เพื่อนช่วยเพื่อนช่วย สวยครับ เล่นอรุณีได้คิวแล้วเล่นตัวอื่นบ้างเล่นอะไรดีครับ ตัวที่เล่นเล่นกันบ่อยๆ เอ่อเล่น Thunderbird แล้วกัน <laughs> ชอบครับชอบชอบ สายฮีนสายฮีน สายฮีนเป็นที่ชื่นชอบครับผม ลุย แต่ Thunderbird นี่ในกิจกรรมนี้ Thunderbird ไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรเลยนะฮะ <laughs> อรุณีแต่อรุณีที่เป็นตัวตัวใหม่ก็ถือว่าได้ส่วนได้ส่วนร่วมนะในเยียนี้นะครับถือว่าเป็นหนึ่งห้องที่เล่นยากเหมือนกันนะฮะโอเค
Five seconds.
ไม่ได้วาง โคนา station เลยเพื่อนเดี๋ยวผมไปวางข้างล่างให้เพื่อนปิดมาให้เข้าเลยเพื่อนเราต้องเข้าไปวาง
Bomb.
สักอันหนึ่งเผื่อมีคนจะฮีน โอเคครับ อืมทำลาย gadget เพื่อนไปแล้วครับผม เป็นคนดีจิมจิมเป็นคนดีจิมจิม โอ้นี่ก็ปิดทุกทาง ให้ผมเข้านะเถอะครับผมเปิดของผมผมของพี่หมดเลยฮะเออ โอ้โอ้ โอเคผมโดนอะไรเนี่ยผมโดนยิง อะไรผมฮีนได้ผมฮีนได้อยู่ตรงหน้าต่างครับ เรามีฮีนสองอันนะตรงนี้ มีตัวมาแล้วครับ มีโล่ด้วยแหละ จะเข้าหรือยังเพื่อน ยังนะครับ <laughs> ยังไม่เข้าครับทำลายอรุณีแล้วแต่ยังไม่เข้าฮะ เปิดประตูอรุณีต่อฮะ ซูยาเกต สวยเพื่อน ตายครับ ตาย ครับ
One op four remaining.
แม่ มีไหมเพื่อน บนเหรอครับ สวยครับผม
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
แม่รอตั้งนาน <laughs> มันบอกผมจัดการให้แบ็คเวียสสุดท้ายครับที่เขายิงกับเราอยู่ตรงแรกฮะที่เขาที่เขายิง ยิงเปิดวอลอย่างนี้นะฮะนั่นฮะน่าจะแบ็คเวียสครับสำหรับฟัง Match Point ด่านนี้นี่เป็นด่านที่เรียกได้ว่าตรงกับเอ่อภารกิจด้วยนะครับ <laughs> ตรงภารกิจด้วยเรื่องอะไรดี เอ่อแบ็คเวียสเหรอ เอ็ดไหมเอ็ดเราได้ skin ชุดมานี่อ่ะแต่เพื่อนเล่นไปละเราเล่นแบ็คเวสแล้วกันนะครับโอเคใส่เรียบร้อยแล้ว มาพร้อมลุยโอ้โหชั้นล่างเอาแบ็คเวสมาเล่นนะโอ้โห เพลินๆละโอเคครับมา ติดกระจกก่อนเลย โอ้จริงๆมันมี skin นะครับที่ผมก็ได้เหมือนกันนะเป็น skin ที่สวยเหมือนกันนะเปิดข้างบนหรือเปล่าฮะ โอเคเพื่อนเปิดแล้วฮะ โยนโดนไปเช็คให้เพื่อน ก็จะทำลาย gadget นะครับ บอกว่ามีตัวอยู่เพราะว่า ใช่ครับมีคนอยู่จริง เสียงค้างอีกแล้วจะเป็นเสียงที่ค้างอ่ะมีใครเป็นบ้างไหมฮะ ผมนี่ยังเป็นอยู่เลยนะขนาด <laughs> ขนาดกี่แพทกี่แพทก็ยังเป็นอยู่เลยนะ อ่า โดดเข้าเลยแล้วกันฮะขวามีหรือเปล่า ตายครับ เสียงอะไรเอ่ย เปิดก่อนแล้วกันฮะ โอเค บึ้มครับ มีคนอยู่บ้า
One op four remaining.
มีกล้องอยู่เหรอ ตัวท้ายแล้วตัวท้ายแล้วเพื่อน
Drop the defuser. One friendly operator remaining.
โอ้ไม่ตายโว้ว โอเคผมว่าเล่นข้างบนดีกว่า ข้างบนน่าจะได้เปรียบกว่า
Op four eliminated.
<laughs> เรียกว่า
Friendly mission successful.
ยิงกันข้างล่างเหรอเล็งไปเลยเพื่อนขึ้นมายิงข้างบนดีกว่า จบครับ <laughs> แม่ ดูดีมุมนี้ครับผมไงใส่ชุดมาด้วยครับโอ้โหไงโอ้โหเท่เท่นะเออ ใส่ดูแปลกตาดีครับผมอ่าดูดีครับ โอเคผมกรณีก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ skin Sentient Growth นะครับก็เป็นถือว่าเป็นหนึ่ง skin ที่ค่อนข้างสวยมากๆเลยนะแล้วสำหรับใครที่อยากได้นะครับก็รีบๆเปิดกันให้ได้นะครับเก็บเงินครับเก็บเงินก็ได้หรือว่าเปย์เลยก็ได้ครับผมซึ่งผมได้แล้วผมสบายใจนะครับผมโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่ดูมาจนจบคลิปครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์แม่ใจ gongza ผมตอนนี้ไว้คลิปนี้ไปเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ